สบายดีพี่น้อง มากินข้าวเด้อ
ข้าวหยังลูก ข้าวแลงบ่
ข้าวแลง
มีหยังแหน่ของกิน
มีแจ่วหมากแตง
<laughs> มีหมากแตง มีลาบงัวเผา แจ่วเพี้ยขมๆ ของหวานซาลาเปา ยังของกินมาแต่โรงเรียนจ้ะบ่นี่ ที่กินบ่เบิดบ่ลูก
ข้าวกล่อง
ข้าวกล่องเนาะ ลูกสาวมาแต่โรงเรียนมื้อนี้ มาแต่บ้าน มานอนนำเนาะลูกสาว ลูกสาวกกของอำพ่อกล้วย น้องอันอัน เอื้อยของท้าวธันวาขี้ดื้อ ท้าวธันวาขี้ดื้อนอนอยู่พุ้น มาเด้อพี่น้องมา กินข้าวแลงนำกัน อาหารแลงนี่ได้ กลับมาแต่เวียก มาแต่โอทีพี่น้อง เมียเกียมไว้ให้ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เกียมกับบักแตง ลุยลูกสาวลุยเลย <laughs> ป้อนพ่อวะ ขอบใจเด้อ ขมไหมลูก เอ้า ลูกสาวมาแพงพ่อเถอะ ป้อนพ่ออีก พ่อข้าถือกล่องลูก แพงเลย แพงเลย
หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดนะ
เนี่ย ลูกชายข้อยนี่ ลูกชายหล่าข้อยนี่มาแล้วเนี่ย ลงมากินข้าวพ่อมา ธันวาเอ้ย มาลงมากินข้าวมา เอ้ย แพงเด้ มาหัวใจพ่อนี่นะ แพงเด้ สองคนนี่นะ เอามาพี่น้องมา
มานั่งลง นั่ง
ครับ ฝากช่องนะลูก ฝากช่องนะลูก
กดซับสไครบ์และกดกระดิ่ง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ธันวา บ๊ายบายลูก บ๊ายบายลูก
อันว่าจืดกล่อง
แพงดี แพงดี